รีวิวการนั่งตั๋วรถกรีนบัสนะคะ อันนี้เราจองจากน่านไปเชียงใหม่เนาะ โดยสายนี้เนี่ยมันจะผ่านทางพะเยาแล้วก็ลำปาง แล้วไปทางแม่ขะจานแล้วก็เชียงใหม่นะคะ โดยรถจะออกจากตัวเมืองน่านนะคะเจ็ดโมงครึ่งเนาะเราก็ขึ้นรถมานะคะ มันก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้เลย โดยที่รถนะคะจะจอดที่ปง จุน พะเยา แม่ขะจาน แล้วก็เชียงใหม่ตามลำดับเลยนะคะ ซึ่งสามารถลงข้างทางหรือลงระหว่างทางได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวบรรยากาศโดยรอบนะคะ วันนี้ฝนตกเนาะ โดยที่จะไปถึงพะเยาประมาณตอน เอ่อเที่ยงเที่ยงค่ะ แล้วเขาจะจอดให้เรารับประทานอาหาร สิบห้า นาทีนะคะนี่ และเราก็จะขับรถนะคะผ่านจากพะเยาไปลำปางไปเชียงใหม่นะคะ โดยผ่านอุทยานแห่งชาติดอยหลวงนะคะ ก็จะขึ้นดอยแบบนี้เนาะ แล้วก็ฝนตกระหว่างทางตลอดเลยนะคะ ก็ถนนลื่นค่ะ เราต้องระมัดระวังด้วยนะคะ รถก็ขับช้าๆค่ะ ไม่ได้เร็วมาก และนี่นะคะก็จะเป็นบริเวณที่รถจอดในแต่ละสถานีเนาะ อันนี้เราถ่ายเป็นคร่าวๆนะคะ ส่วนเราผ่านมาทางแม่ขะจานนะคะ เขาก็กำลังซ่อมถนนอยู่นะคะ ทางก็จะเป็นแบบนี้เลย ใครที่รีบนะคะ ก็แนะนำว่าให้ไปสายกรีนบัสที่ไปทางแพร่นะคะ ส่วนทางที่มาพะเยาเนี่ยมันจะใช้เวลาตั้ง เจ็ดแปด ชั่วโมงเลยนะคะ กว่าจะถึงจากน่านไปเชียงใหม่เนาะ ก็ค่าตั๋วอยู่ที่คนละ สามร้อยยี่สิบแปด บาทค่ะ ไม่รวมค่าธรรมเนียมนะคะ ค่าธรรมเนียมที่ซื้อหน้าเคาน์เตอร์ก็จะบวกไป ห้า บาทนะคะ ก็เส้นทางที่ไปก็รีวิวประมาณนี้เลยค่ะ สามารถสั่งจองออนไลน์ได้ แล้วก็ขึ้นระหว่างทางก็ได้ แล้วรวมถึงสามารถไปซื้อหน้าเคาน์เตอร์ก็ได้ค่ะ ใครที่สงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับการเที่ยวสายเหนือจากน่านไปเชียงใหม่ค่ะ